OverTopup โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ ปล่อยบอลยาก เฮ้ย เสี่ยวีเมอร์ฟี่ไหม <laughs> เสี่ยวีเมอร์ฟี่มาผมแบนยาสิดะเลย ตัวโกง ตัวโกง เล่นลายดีครับ ถามความคิดเห็นเสี่ยวีเมอร์ฟี่ก่อน เล่นอะไรเนี่ย เอา comp จริงหรือ comp comp แบบจริงมาก จริงธรรมดาหรือจริงมาก แล้วเสี่ยวีเมอร์ฟี่ไม่เปิดตัวด้วยให้เจอรี่ first pick อย่างเงี้ยเหรอ ผมเอาลูกว่าไป
まぐれになるか。
ปั๊บ เอาลูกว่ากลางๆไปก่อนไม่รู้ว่าเสี่ยเขาจะเล่นอะไร ถ้าเขาเล่นตัวฮาเรามี rune สามไงเดี๋ยวดูกัน สวัสดีครับปอเช่ อ๋อปอเช่ฮานาเหรอปอเช่รอบนี้ลงแข่งไหม พี่กำลังจะจัดทัวร์นาเมนต์โอ้โหแล้วเสี่ยเอาจริงฮะ กดโชคูมาให้เลยนะครับสามโชคูฮะ จัดไปฮะ แล้วยิ้มหวานให้ด้วยฮะน่ากลัวเริ่มน่ากลัวละ จี จี ครับลูกว่าสาม ข้างพี่เล่นกันดีด้วยเมื่อกี้ ไม่งั้นนะพี่เล่นไม่ได้หรอกตามปิดกันขนาดนั้น ผมซากุเองปล่อยไก่ปล่อยไก่เลยครับ สนุกดีที่คุณแบกยับ ไม่ฮะ จี จี เราชนะกันด้วยกันเมื่อกี้ถือว่าเล่นดีแล้วนะครับ เพราะว่าเราเล่นซากุคอย body block ให้ด้วย แล้วก็วิ่งแยกให้ด้วยตอนเกมรุกอย่างนั้นนะถูกต้องแล้ว ที่ไม่ค่อยได้ส่งเนี่ย เพราะว่าเซนเตอร์ข้างในเนี่ยเขาต้องปิดจุนมีดาวสองจังหวะ ส่งจุนมันจะชัวร์กว่านะครับ เมื่อกี้ก็เลยไม่ค่อยได้เบิ้ลกับซากุเท่าไหร่ ก็เลยส่งจุนมันจะดึงตัวประกบเข้าไปข้างในได้ด้วยไงมิจจี้มันก็จะเล่นง่ายขึ้น ก็เลยไม่ค่อยได้ส่งซากุเมื่อกี้แต่เล่นแบบนั้นนะถูกแล้วนะ เกมรุกคือวิ่งตลอดถูกต้องแล้วครับ เฮ้ยเสียเดี๋ยว <laughs> เสียวีมาพี่เหรอ แล้วไม่ลงฮะ เรียบร้อยฮะ
桜木。
หลบหลบได้ไม่ต้องห่วงมีแต่ตัวเล็กๆตบผมไม่โดนหรอก
対勝つんだ。
เฮ้ยฝ่ายตรงข้ามมันจินร่างไหนวะน่ะ ร่างสามเหรอ จิน legend เหรอ กับมิจจี้ legend เหรอฮะ จ้วงไปดิ รบกวนป่ะหูแล้วบังไม่ทันว่ะ รีบาสวยฮะ ดี หลบได้ <laughs> สับสองผ่านตลอด
なんの
มาเลย มีแต่ เอส จี มาตบผมทันได้อย่างไรฮะ สวัสดีครับน้องอ๋อม
加減はいらんぞ。
โอ้แล้วเจอพลังพุงอะ อาคางิว่าพุงใหญ่แล้วเจอฮานากาตะ พุงใหญ่กว่า ไม่ลงอะ
リバウンド桜木。
ทำไมพี่เล่นไอ้ลูกว่ามันไม่แม่นเลยวะ
ナイスアシスト。
ไม่เจ็บไม่เจ็บ <laughs> โอ้โหแล้วสามสองไม่ลงฮะมีงานเข้าแล้ว
手加減はいらんぞ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
どうした。
ชนสกรีนขอโทษ
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
เห็นว่าทันไงกด speed ไปแล้ว ชนสกรีนนะ ไปฮะ เฮ้ยพี่เล่นลูกว่ามันไม่มันไม่ลงจริงๆนะเว้ยนี่ไงจ้วงคืนมา <laughs> เหรอ เกมเกรียนไหมนะ
パスくれ。
เกมมันแกล้งเราอุ้ยสวยดี
ナイスパス。
ผมโซนทั้งสนามผมวิ่งเร็วมากโอ้โหแล้วไม่โดนนะเนี่ยเจอจุ๊กไปดัง ชมรมว่างไหมว่างฮะว่างถ้าทำ quest ชมรมได้ว่างฮะ เฮ้ย
パスくれ。
พี่ยิงไม่ลงเลยฮะ
手加減はいらんぞ。
มันเกินไปหรือเปล่า layup ก็โดนเนี่ย
決めてやる。
เสียวีเมอร์ฟี่รอเวลานี้มานานแล้ว หลบได้ <laughs> โอเคอะพี่ไม่ฝืนยิงแล้วพี่ไป
絶対勝つんだ。
layup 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 ดีกว่า ยิงไม่ลงเลยอะยิงไปสี่ห้าลูกแล้วมั้งไม่ลงเลยฮะ ค้ำไว้ให้ มันยิงไม่ลงจริงๆอะเนี่ย สับสองผ่านตลอดมีอยู่จริง หลบได้
なめんなよ。
<laughs> มาเนี่ยมาเนี่ยผมไม่แม่นแต่ผม layup แม่น ของดีจ้วงไปดิ วิ เอาเราเจอฮาคิราชันนะโอ้โหของดีฮะ
決めてやる。
ฮาคิราชันของเจอรี่หลบได้ <laughs> มาเนี่ย สับสองผ่านตลอดมีอยู่จริง สวัสดีครับเหมียวจ้ม วิกระตุกกระตุก
見てやがれ。
อุ้ยโอ้โหชนสกรีนนะฮะ
打った瞬間に
เรียบร้อยเลยฮะจิตใจแตกสลายเจอรี่ล้มเราชนสกรีน
もう犯人は確信してた。
สกรีนดีซะด้วย
絶対勝つんだ。
เดินเข้ามาไอ้ฮานากาตะแววตามันฟ้องว่าจะรอตบจังหวะสองไอ้เราก็เลยต้องตบเอ่อสับหนึ่งมา
バシバシ来い。
คือแววตามันฟ้องอ่ะง่ายๆฮะ
もう手加減はいらんぞ。
แววตาคุณมันฟ้องว่าจะจะจีโดนเนี่ยฮะผมซ้อนทั้งสนามผมวิ่งตามจินไปละ อุ้ยล้มล้มโอ้โห ไม่ลงไม่ลง สวยเบียดดี วู้ฮู้โล่งๆเน้นๆนะโอเค ลบกูรุนแรงลงละ เกมนี้โคตรเดือดเลย บัฟแก๊งวีรวมตัวจริงฮะ
ナイスパス。
อันนี้บัฟแก๊งวีรวมตัว
ナイスパス。
เฮ้ย ระยะบล็อกไม่พอได้ยังไงอะ
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
นี่มันลุกเขาว่านะเว้ย โอ้โหจบแล้วลุกเขาว่าตกไม่โดน <laughs> เรียบร้อยฮะนัก layup ในตำนาน ถึงผมจะยิงไม่แม่นแต่ผม layup เก่งมาก
ナイスパス。
เฮ้ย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  เราไม่ลงฮะ
天才桜木、本領発揮だ。
นัก layup ในตำนาน <laughs> เจอผม
絶対勝つんだ。
นัก layup ในตำนานฮะสับหนึ่งสับสองเดาถูกก็ตบได้ แต่น่าจะเดายากนิดนึง ไม่ลงอูค้ำไม่ได้ด้วยสวยอะ
全国制覇。
ตูม นี่ไง จ้วงไปเลยวิล้มล้ม เต็มมือเนี่ยฮะบินไปบินไปบล็อกด้วยฮะ หลบได้
天才桜木、本領発揮だ。
เชื่อว่าวันวันนี้เซนเตอร์เดาพี่ไม่ถูกหนึ่งสอง แค่มองตาก็รู้ใจ
はいらんぞ。俺の本当の姿だ。
ว่าเขาจะตบหนึ่งหรือตบสอง
負けねえ、
เดาถูกก็ตบได้น่าจะเดาไม่ถูกทั้งวันอะวนไป
負けねえぞ。
ตูมไม่เป็นไรมี passive ฮะ หลบได้ <laughs> เดากันเองแล้วกันเอา เอส จี มาสองตัวเองช่วยไม่ได้นะใครตบผมแล้วทีเนี้ยเหลือเซนเตอร์คนเดียวแล้วฮานากาตะตบโคตรยากอ่ะ เฮ้ย speed ขั้นเทพเรียบร้อยเลย
瞬間にもう入るのを確信してた。
หลบได้ <laughs> ของดีของดีฮะ
対勝つ。
ใครบอกลูกเขาว่ามันเล่นยาก เราก็เดาใจกับเซนเตอร์ไปดิ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองแค่นั้นแหละ คิดอะไรมาก เลี้ยงไม่หลุดเลยเชื่อป่ะเนี่ยวันเนี้ยเมื่อกี้พี่เลี้ยงอะ dash ยิงหรือว่าเลี้ยงเลี้ยงแล้วไปยิงอะไม่หลุดเลยเว้ยคือฝ่ายตรงข้ามมาข้างนอกอะมันตามทันหมดเลยอะคือยิงไม่ได้อะ พี่ก็เลยต้องเข้าไป layup เดากับเซนเตอร์ และและเซนเตอร์เดาไม่ถูกสักครั้งเลย ครั้งเดียวก็ไม่ถูก <laughs> ไม่ ไม่รู้ว่าเราจะเล่นจังหวะไหนอะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel